อะไรนะ
ครับ ได้ไหม
ได้ครับเท่านี้ครับ
ขออนุญาตก่อนนะครับ
ได้ยัง ครับพี่วันนี้เราเดินทางมามอบตัวนี่ ข้อคดีอะไรยังไงฮะ
เมื่อคืนผมทราบมาว่า ทาง หัวหน้างานสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ พันตำรวจโทสุภชัยฐานคำล่า ได้ไปยื่นศาลเพื่อขออนุมัติหมายจับผม ในคดีซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยเหตุเกิดในประมาณ4 เดือนแล้วตั้งแต่วันที่ 28 มีนา 64 ที่ผ่านมาและมีการจับกุมตัวผู้ต้องหา เป็นชาวต่างชาติ 64 ดำเนินคดีก็จำนวนผู้ต้องหาหลายคน ซึ่งผมก็ได้เคยออกมาแถลงข้อเท็จจริงว่าผมได้รู้จักกับ ชาวต่างชาติเหล่านั้นแต่ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของคดี ครับ จน เนื่องจาก คดีนี้ สำนวนการสอบสวน จะครบฝากขัง ในวันศุกร์ ที่ 6 สิงหาคมนี้ นะพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องนำ สำนวนส่งอัยการ อย่างที่ทุกท่านก็ทราบดี ผมก็ รักษาตัวโควิด ขณะนี้ก็ตามใบแพทย์ที่ทุกท่านทราบ นะช่วงนี้วันนี้ ผมก็อยู่ระหว่างที่คุณหมอโดยจะครบกำหนด 14 วันวันศุกร์นี้ นะ คดีเนี่ยเกิดมา4 เดือนแล้วนะ อีก4 วัน พนักงานสอบสวนที่นี่เขาก็ ไม่รอผม นะเขาก็ กลั่นแกล้ง นะ รีบ ขออนุมัติศาล เพื่อ จะยัดข้อหาผม ให้อยู่ในสำนวนคดีเดียวกัน เรื่องนี้ ผมขอเรียนว่า นะ สำหรับผม มัน ผม นะ ผม จะทัน ผมต่อสู้นะกับโควิด สุดทรมาน
ตรงนี้เรามองว่าเป็นการกลั่นแกล้งของทางเจ้าหน้าที่เหรอฮะ
ผมเรียนตรงๆกับหมายจับ ของ สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ ผม ทั้ง ทรมานใจ เจ็บใจยิ่งกว่า ที่ผมต่อสู้ รอดจากโควิด เรื่องนี้ ผม ขอเรียน ท่านนายกรัฐมนตรี นะ ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งต้องรับผิดชอบนะกับการทำหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ทั้งสองคนทราบดีเมื่อคืนหลังจากผมทราบผมก็โทรศัพท์หาเขาทั้งสองคน เขาไม่รับสายผม นะผมก็ได้บอกฝากผ่านนายเวรและคนใกล้ชิดว่า พวกคุณก็ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดอยู่แล้วตั้งแต่แรกที่พูดคุยกันนะผมก็เคยไปพบพวกคุณเป็นการส่วนตัว แต่พวกคุณก็ยังนะส่งใครคนหนึ่งอยากจะเสี่ยงกับผมก็ไม่เป็นไรผมพร้อมสู้นะเรื่องนี้และผมจะขอสังคม ขอประชาชน แล้วก็ ถ้า ทั้ง คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ทั้ง สภาทนายความ คณาจารย์บรรดาผู้รู้ทางกฎหมาย หรือทั้ง ได้รับทราบว่า เขากระทำอะไรกับผม แม้ว่าจะเป็น เรื่อง ความ ต้องการเอาคืนผมส่วนตัว หรือ มีผู้ใหญ่ ทหารใหญ่บางคน ไม่พอใจ จะปิดบัญชีแค้นผม หรือ ผม บอกแล้ว ถ้าหากมาโดยตลอดล่าสุดเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะหนังสือให้ท่านดูผมก็ยังได้ให้ผมก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกันผมก็ยังให้นะ ได้ทำหนังสือลงนามมายื่นกับผู้กำกับสน.ทองหล่อเมื่อวันที่29กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ระบุชัดเจนแนบใบแพทย์มา ว่า ขณะนี้ผมเนี่ย ขอให้นัดหมายผมหลังวันที่6สิงหาคม คดีนี้ ผมทราบว่าเขาดำเนินคดีผม4ข้อหา หลังจากผม ได้รับอิสรภาพแล้ว ผมจะดำเนินฟ้อง จะดำเนินการฟ้องพวกเขาทุกคนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพันตำรวจโทสุภชัยหานคำล่าที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ขอความกรุณานะครับทุกท่านเข้าใจผมด้วยผมไม่ได้ทำเขาก็ทำกับผมนะเขากลั่นแกล้งผมมาท่านพิจารณาดูแล้วครับขอบคุณครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ตกลงกันไม่มีเหตุอะไรเพียงแต่ตัวเขาเนี่ยเขาก็ขอว่าเขาเนื่องจากไม่มีล่ามแปลเขาก็ขอว่าให้ทางเราลงประจำวันฝ่ายเดียวนะพนักงานสอบสวน เป็นพยานได้แล้ววันนั้นไม่มี สน.นะนี่สถานีตำรวจ ผมนะจะไปเรียกค่าไถ่เรียกเงินพวกเขาบนสน.ทองหล่อ เป็นไปได้ไหมใช่ผมไหมหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นปกติแล้วก็ถึงกับกลายมีเหตุการณ์มาถึงณวันนี้
อืม
ผม เรียนตรงๆนะ
โอเคครับ
ทรมานใจทางนี้กับทางเราเดี๋ยวเรา ก็จะติดตามทวงถามเพราะว่าเงินที่ทางชาวต่างชาติถูกโกงไปทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ3 ล้าน US ดอลลาร์นะเพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วเมื่อมาถึงที่ผมพบผู้เสียหายในวันนั้นครั้งแรกผมก็ได้พูดคุยกับเขานะพูดคุยภาษาอังกฤษกับเขาเขาก็ยอมรับเขาก็บอกว่าถ้างั้นเขาจะติดต่อเจ้านายเขาที่ประเทศไต้หวันเพื่อให้ผ่อนเงินคืนชำระกันที่นี่นะซึ่งเขาก็เต็มใจยินดีและในวันนั้นเนี่ยนะ พนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อก็ได้ทำบันทึกจับกุมมีเอก
จุดกำหนดจุดเลยกำหนดจุดเลย
ครับอันนี้ก็คือ หมายจับที่ ศาลอาญากรุงเทพใต้ ตามนี้
ในข้อหาอะไรฮะ
ครับ ผมถูกดำเนินคดี4ข้อหาครับรายละเอียดปรากฏตามนี้นะเดี๋ยว เข้าไปดูได้ เข้าไปดูได้ถ้าหากเป็นลักษณะอย่างนี้เพราะเป็นเรื่องการทวงเงินหนี้สินที่ค้างชำระกันนะแล้วก็มีการไม่พอใจลงไม้ลงมือเพราะฉะนั้นเพื่อให้ทุกอย่าง
เหตุ
ถูกต้องและบริสุทธิ์ใจก็จึงถึงให้มาดำเนินการลงประจำวันที่สน.ทองหล่อเนี่ยไว้ตั้งแต่วันนั้นแล้วผมเดินทางกลับจากพัทยานะผมจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมผ่านตรงจุดนั้นเดี๋ยวก็ให้ทางผู้เสียหายเนี่ย มาเดินทางมาร่วมกันนะแล้วก็มาที่สน.ทองหล่อเพื่อมาทำหลักฐานไว้ว่าได้พูดคุยตกลงเข้าใจกันแล้วจะได้มีเหตุไม่มีเหตุต่อไปภายภาคหน้า
คุณสันธนะไม่ได้ไปที่เกิดเหตุที่มีปากเสียงแต่คุณสัน
ไม่มีเลยผมไม่ได้เกี่ยวข้องตามคลิปภาพวงจรปิดอะไรผมไม่เคยไปเกี่ยวข้องไม่ได้ทราบมาก่อนด้วย
ไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุนะ
ไม่อยู่ผมอยู่ในช่วงหลังจากที่ผมเดินทางกลับจากพัทยาเนี่ยประมาณ3 ทุ่มเศษแล้วเส้นทางที่ผ่านก็คือ ผมก็จึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเพื่อให้ผู้เสียหายเนี่ยเขาสบายใจก็ให้เขาเนี่ยเดินทางมาโดยรถยนต์ส่วนตัว รถติดตามของผมนะการที่เขามาเขาก็เดินทางมาด้วยความเต็มใจเขาก็เดินขึ้นรถ ติดตามของผม
และคุณสันธนะมีฐานะอะไร
ผมไม่ได้เคยไปลงไปยุ่งเกี่ยวผมก็นั่งอยู่ในรถ
คุณสันธนะ โทษทีคุณสันธนะมีหน้าที่อะไรถึงได้ นัดคู่กรณีมาที่โรงพักได้
ผม ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้เสียหายผู้เสียหายเนี่ยผมมารู้จักก็คือหลังจากที่มาถึงสน.ทองหล่อแล้วผมก็ถึงจะพบเขาครั้งแรกที่นี่นะที่ได้เห็นหน้าตาเขาแต่ ผู้ต้องหาชาวต่างชาตินะทั้ง2 คน 3 คนทั้งหมดเนี่ย ผมรู้จักเป็นส่วนตัวมาก่อนแล้วก็เรื่องนี้มันมีการที่หลังจากที่เพราะว่าเหตุเกิดมีการทำร้ายกัน28
อืม
มีนา
ฉะนั้นเนี่ย
วันที่
ครับ
10 พฤษภาคมผมนั่งทานอาหารกันนะ เขาก็มาปรึกษาผมเรื่องนี้เขาปรึกษาผมเขาบอกว่าทางฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยนะมีการเรียกเงินค่าเสียหาย ผมกับ ด้วยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยจำนวน6 ล้านบาท
วันนั้นวันที่เกิดเหตุนะคุณสันธนะครับเนี่ยพนักงานสอบสวนให้ประกันตัวแล้วใช่ไหม
ในคดี ในการขออนุญาตศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับ พนักงานสอบสวน สน.ทองหล่อ ขออนุญาตศาล ออกหมายจับไว้ทั้งสิ้น7 หมาย 7 หมาย 1 หมายผมและผู้ที่ติดตามผมอีก 6 หมาย ซึ่งในวันนี้ ที่สามารถ จะครบกำหนด 14 วันในวันศุกร์ ที่ 6 สิงหาคมนี้ คดีนี้เหตุเกิดมา ตั้ง 4 เดือนแล้ว อีก 4 วัน ให้ผมพ้นในภาวะที่ไม่ต้องมาสุ่มเสี่ยง ก็ควรที่จะรอให้ผม แต่เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้ง เหตุผลเพราะว่า ในคดีที่ชาวต่างชาติซึ่งผมก็บอกมาตลอดว่าผมรู้จักกันนะเรื่องนี้มันมีเหตุมีเรื่องที่มาที่ไปซึ่งผมผิดปกติในต่างจากคดีทั่วไป เขาถูกจับกุมตัวโดยกองปราบ นักกฎหมาย คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนที่ผมอยากจะเรียนหรือกระทั่ง ผ่านไปถึงท่านอธิบดีศาลอาญากรุงเทพใต้ว่า ถ้าท่านฟังท่านจะทราบดี ว่า วันที่ 15 กลุ่มผู้ต้องหาชุดแรก 15 พฤษภาคม กลุ่มผู้ต้องหาชุดแรกถูกจับกุมเป็นข่าว นับถึงวันศุกร์ ที่ 6 สิงหาคมนี้ จะสำนวน จะครบฝากขัง7 วันพวกจึงรีบ นำสำนวนไปขออนุญาตศาล เพื่อที่จะออกหมายจับ ผมทราบ มาเป็นการส่วนตัวเมื่อคืน ประมาณ 2 ทุ่มเศษ ผมไม่ได้โทรหาผบ.ตร.ไม่รับสาย ผมได้โทรหาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไม่รับสายผม เหตุทำไมต้องโทรเพราะเรื่องนี้ตั้งแต่เกิดเหตุนะเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 64 ที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุ